Big, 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 big,
big, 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 big fruit, big fruit, big fruit.
แดดอ่อนหัวรุ่งพรายทุ่งชาบชายปูปลามากมายก็ออกหากิน บนพื้นฟ้ากว้างเป็นทางนกออกกิน แววเสียงได้ยินเรือหางยาวออกเล
ทะเลน้อยพร้อมบัวงามยามอรุณ
บัวเต็มตุงบึงทะเลแค่เรือเล่น
แวกกอบัวสัมผัสน้ำชื่นช่ำเย็น
ปลากระเต็นนกกระซ่าน่าชวนมอง
โอ้เจ้าทะเลน้อยเจ้าโดนลอยแพ มีแต่จอกแหนผักตบมากมาย
เห็นบรรยากาศสวยๆเป็นนี้บัวสวยๆเป็นนี้ลมพัดเย็นๆเป็นนี้ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงครับวันนี้พวกเราก็จะมาศึกษาในเรื่องของการทำปลาส้มไปแลกกันเลยครับ
เอาไหม
ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านปาราตีนะครับซึ่งเป็นบ้านที่เขาทำปลาส้มเดี๋ยวเราไปแลกวิธีการทำปลาส้มข้างในกันเลยครับครับสำหรับวิธีการทำปลาส้มจากปลาจีนนะครับ วิธีขั้นตอนแรกก็คือนำปลามา ขูดเกล็ด แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ การผ่าหัว
มาถึงขั้นตอนที่สองนะคะคือการผ่าหัวปลาจีนนะคะ เชิญรับชมวิธีการผ่า
ซึ่งซับหัวปลาโดยการเอาหัวปลาออกแล้วก็ขีบออกนะคะตัว
ครับหลังจากที่คนขั้นตอนการผ่าหัวแล้ว มาขั้นตอนต่อไปก็คือการขั้นตอนเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกก็คือ กางปลากับ เครื่องในก้องปลาออกนะครับนี่คือวิธีการทำขั้นตอนต่อไป
ค่ะนี่ก็คือขั้นตอนที่สี่นะคะการนำปลามามักกับเกลือ การมักกับเกลือนะคะจะทิ้งไว้สองคืนต่อมาก็เอามาล้างน้ำล้างน้ำค่ะค่ะวิธีต่อมานะคะก็คือนำปลาที่ล้างมามักในถุง โดยการนำข้าวต้มน้ำตาลทราย มาช่วยในการมักทิ้งไว้สามคืนก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ค่ะ
แดดอ่อนหัวรุ่งพรายทุ่งชาบชา